วันนี้เราเหนื่อย ใช่ว่าพรุ่งนี้เราจะไม่เหนื่อย จงอยู่กับความเหนื่อยให้ชิน อยู่กับความเหนื่อยให้เป็น หลังจากที่เปิดหน้าดินแล้วนะคะ ยายเอก็ทำการ เพาะปลูกต้นหมากรากไม้นะคะ ก็จะมีชะอมนะคะ ชะอมยายเอเอาลงไว้สามต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นแก้วมังกรนะคะ ยายเอจะปลูกไว้ริมรั้ว ส่วนนี้ก็จะเป็น บ่อปลาที่ตอนแรกยายเอวางแผนว่าจะลงผ้าใบนะคะ ตอนนี้เอากรงตั๊กแตนมาไว้นะคะ เพื่อที่จะเลี้ยง ตั๊กแตน พอดีเมื่อเช้าไข่ตั๊กแตนฟักก็เลยจะต้องย้ายมาเร่งด่วนนะคะ ตั๊กแตนตัวนี้ยายเอ๋ไม่ได้ทำในเชิงธุรกิจนะคะ คือยายเอ๋เลี้ยงเพื่อที่จะเอาตัวตั๊กแตนมาให้น้องไก่กินนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นริมรั้วที่ยายเอ๋ลงแก้วมังกรปักๆเอาไว้นะคะ ชิดรั้ว จุดประสงค์ตอนแรกไม่ได้หวังได้กินลูกเลย คือน้องมีหนามนะคะ ให้น้องอ่าเลื้อยตามตามรั้ว แล้วก็ไก่ตั๊กแตนเนี่ยเขาก็จะกินพวกต้นต้นของ แก้วมังกรด้วยนะคะ นี่ก็จะเลาะปลูกไป สุดสุดแนวรั้วเลยนะคะ ทีนี้ค่อยๆปลูก ค่อยๆปลูกริมรั้วไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ที่เหลือ ค่อยๆปลูก ค่อยๆว่ากันทีหลัง <laughs> ค่อยเป็นค่อยไป